ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ พามาเบิง กบนะครับกบโคมนะครับผม คือ ก็ได้ เอาลงไว้แต่มื้อคืนนะครับ ประกบลงผสมไว้แต่มื้อคืนครับแต่วันมื้อคืนครับประมาณ4 ทุ่มนะครับเอาลงก็ บ่หลายครับผมประมาณ30กว่าคู่นะครับผม ครับ เป็นกบ ตัวผู้ประมาณ40แล้วครับ ตัวเมีย ก็ประมาณ ตัวเมียก็ประมาณ35ตัวประมาณนี้ครับ กับ ก็คาดว่ามันขึ้นฝนสิตกนะครับมันขึ้นมันบัดบ่ตกครับผมมาตกช่วงเช้าครับโอเคครับมันก็เริ่มมีไข่แน่แล้วครับผม ครับ ก็เริ่มมีไข่แน่แล้วครับ ไข่ออกแน่แล้วแต่ว่าก็ถือว่าท่านหลายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ11 โมงครับ11 โมงเศษแล้วครับ ประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงผมก็สิแยกจากกันนะครับปกติเขาต้องแยกตั้งแต่3 โมงเช้านะครับถ้าเมื่อคืนฝนตกนะครับพอดีเมื่อคืนฝนมาตกช่วงเช้านะครับ เขาก็เลยต้องแยกออก เลยแน่กับว่าเป็นหยังครับพอมันอากาศดีนะครับยังมีฝนอยู่ครับเพื่อมันสิไข่เพิ่มอีกจักหน่อย นะครับผม แล้วครับ ครับผมการเพาะนี่คือ เพาะใส่กระชังนะครับเพาะใส่กระชังยางทีนะครับกระชังนี่ เทียบกระชังนี่เป็นกระชังทีนะครับแบบทีนะครับแบบทีจัดเลย นะครับ แต่ไข่มันสิไปหลอดออกนะครับ ที่นี่เขาก็ เดี๋ยว ไข่มันไปวานอีกเทื่อนึงนะครับผมเอาไข่ออกจาก ผ้าดางนะครับกระชังแล้วก็เขาก็ไปวานที่กับบ่อที่เตรียมไว้คือบุญนะครับ ครับแต่ไข่หลายแต่ไข่มันบ่หลายก็สิใส่บ่อเดียวนะครับบ่อน้อยครับ ครับบ่อประมาณ2 เมตรคูณ3 เมตรนี่แหละครับผม ครับถ้ามันไข่ เต็มที่ไข่หลายก็สิใส่ทั้ง2บ่อนะครับ ครับบ่อนี้ก็ยกผาดางออกครับเอาไข่ ลงวานในนี่ โอเคมือสองมือมันก็สิ ประมาณ24 ชั่วโมงครับมันก็สิเบาะนะครับมันสิ แตกออกจากไข่มาเป็นตัวนะครับผมห้องอนุบาลในบ่อนี่แหละครับผมในบ่อนี่แหละ ครับก็จะมาเบิ่งอีกทีนึงครับ ครับเดี๋ยวคลิปรุ่นนะครับเด้อคลิปรุ่นผมก็สิคลิปต่อไป ผมก็สิมาให้เบิ่งว่า มันได้ไข่หลายปานใดแล้วก็สิ เบาะแล้วก็สิให้เบิ่งตัวลูกมันครับ ครับโอเคนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมอย่าลืมนะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับผมครับขอบคุณครับ